โอ้ วิชิตานีให้ตรงกลางเสียบอลให้กับ ทัศกร ออกสายสุดมาได้ที่ชัดชัยเปิดกลับเข้าไปอ้าวแล้วลูกนี้โอ้โหปริกุชรยังไม่ได้แล้วมาเซฟอีกครั้งโอ้โหลูกจังหวะสามแล้วก็ เรียบร้อยครับโอ้ยลูกนี้ โอ้โหชาตรีรัตนวงศ์ครับยิงประตูได้ลูกนี้แล้วก็ต้อง ขอโทษแฟนๆของหนองบัวพิทยา FC เลยครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็น เด็กเก่าของทางหนองบัวพิทยา FC ด้วยครับขึ้นนำเร็วแล้วทางด้านของลำปาง FC ครับจากการยิงของชาตรีรัตนวงศ์ครับโอ้เจ้าตัวนั้นก็นี่แหละครับตามธรรมเนียมเลยครับ นี่ดูจังหวะทางซ้ายของชัดชัยนันทวิเชียนฤทธิ์ครับเปิดกลับไปแล้วโอ้โหวุฒิชัยมาลมสกัดไม่ดี พอสวรรค์ซ้ำอีกครั้งก็ไม่ได้แล้วสุดท้ายเก็บตกได้โดยจากราวุธส่งมาให้เรื่อยๆมา วีรยุทธศรีวิชัยวีรยุทธ์รอเพื่อนที่จะขยับกับปรับเติมมาแล้วครับเปิดด้วยซ้ายขึ้นไปแล้วโขกไม่ได้อ้าวแล้วเนลสันจักรยานอากาศแล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหหนองบัวพิทยา FC ครับ ได้ประตู ขึ้นนำจากการยิงของเนลสันครับ ดาวยิงประจำทีมครับนำไปแล้ว2-1ครับในนาทีที่ 41 ของเกมการแข่งขันครั้งนี้ครับเนลสันครับและเป็นประตูที่ 7 ของเจ้าตัวครับในการ ลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับ นี่นะครับมาดูจังหวะนี้ครับทางด้านของ หนองบัวพิทยาครับเปิดเข้ามาในทางวีรยุทธศรีวิชัยครับจับบอลแรกไม่ดีแล้วครับเนลสันแล้วก็ อยากแก้ไขด้วยการจักรยานอากาศไปได้เนี่ยครับจังหวะนี้ครับบอลแรกนั้น เฟิร์สทัชไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็จักรยานอากาศเข้าไปได้ทางด้านของ หนองบัวพิทยา FC ครับ เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับ
หนึ่งแบ็กซ้าย
เอาละครับบอลทุ่มมาครับอดิศักดิ์ศรีสมเอียดครับด้านหน้าเป็นมันเยาตัดสินใจยกมาลูกนี้ชิงโหม่งแล้วโอ้โห วัดสวนแก้วครับแม่ยิงประตูที่2ให้กับตัวเองและเป็นประตูที่4ของเจ้าบ้านครับ
โอ้ลูกนี้เป็นเจ้าแม่ครับอดิศักดิ์ สินสมเอียดครับ ยกมา เนี่ยครับภาพช้าครับ อดิศักดิ์ สินสมเกียรติยกมาครับแล้วนั่นแหละครับ นันทวัฒน์สวนแก้วครับแทรกตัวมาก่อนยุทธพงศ์ศิลครครับมงแล้วมันบอลโด่งแล้วมันเสียบใต้คานไปเลยครับ สุดปัญญาที่ภูวดลพลสงครามจะบินถึงครับ โอ้แกบินสุดตัวเลยครับเลยลูกนี้มัน
ทิ้งบอลมาหน้าปากประตูครับเลียวมะหม่งเช็ดมาให้ลวินโมอ่องแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับประตูที่ 4 ครับของระยอง FC ครับผู้เล่นหมายเลข 6 ครับลวินโมอ่องครับและลวินโมอ่องเองก็ทำประตูที่ 5 ของตัวเองในฤดูกาลนี้แล้วด้วยเช่นกันครับ ก็เป็นประตูที่ 4 ของทีมครับดูจังหวะนี้ครับ เจษฎาบาชลีมาแล้ว assist เข้ามา เป้าหมายโอ้เป็นทาง เลียวมาอิโตะครับ assist ครับแล้วเป็นลวินโมอ่องครับยิงด้วยเท้าซ้ายเด็ดขาดมากครับเช็ดใต้คานเข้าประตู
วรวุฒิสถาพรเมื่อสักครู่นี้ครับเอาละครับฝั่งซ้าย ดูว่าจะดีขนาดไหนธนพลเปิดมาแล้วจะชิงมงเอาละครับขวากฤษณพลยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับไล่มาเป็น4-2ครับ
โอ้กันตพงศ์คีรีแรงครับลูกนี้แกยิงเข้าไปเต็มข้อครับแล้ว จริงมาตั้งแต่U21ครับนี่แหละครับยกมาครับ นพพลมงสกัดไม่ดีครับกันตพลแกจับจังหวะหนึ่งแล้วแกก็ซัดไปเลยครับ บอลไซก้อยครับติดไซก้อยครับแสกหน้าชาคอนเข้าไปเลยอิสริยะมาลงมาตามมาบล็อกไม่ทัน
ต้องบอกว่า